บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม ก่อนที่จะอ่านแถลงการณ์นะครับ ขอชี้แจงประเด็นที่ ในที่ประชุมของคณะกรรมการกลางอิสลามแห่งประเทศไทย และประธานคณะกรรมการจังหวัดทั่วราชอาณาจักรได้ประชุมกันเมื่อสักครู่ และมีมติที่จะกำหนดแนวทางในการเคลื่อนไหว เพื่อปกป้องมัสยิดอัลอักซอ ประเด็นสำคัญดังนี้นะครับ ประเด็นที่หนึ่ง เข้าพบนายกรัฐมนตรีเพื่อชี้แจง แนวทางในการต่อสู้ ของมุสลิมในประเทศไทย ข้อที่สองจัดทำคุตบะห์กลาง จากสำนักงานคณะกรรมการกลางอิสลามแห่งประเทศไทยเพื่อ ชี้แจงและสร้างความเข้าใจเกี่ยวกับ ประวัติศาสตร์ของมัสยิดอัลอักซอและความสำคัญของมัสยิดอัลอักซอต่อพี่น้องมุสลิม ข้อที่สามให้ทำหนังสือเพื่อประท้วง และยื่นต่อสถานเอกอัครราชทูตสหรัฐอเมริกาประจำประเทศไทย ข้อสี่จัดให้มี การรณรงค์เพื่อขอรับบริจาคจากพี่น้องมุสลิมไทยสนับสนุนการต่อสู้ของพี่น้องปาเลสไตน์ในการปกป้องสถาบันมัสยิดอัลอักซอ ข้อที่ห้า ให้มีการจัดนิทรรศการ สร้างองค์ความรู้ในสถาบันการศึกษาความเข้าใจแก่นักเรียนนักศึกษาในโรงเรียนต่างๆของ มุสลิมในประเทศไทย ข้อที่เจ็ดเรียกร้องให้มีการคว่ำบาตรสินค้า ที่สนับสนุน การ รุกรานของระบอบไซออนิสต์ ข้อที่แปด ให้มี ทำหนังสือสนับสนุนมติของ โอ ไอ ซี หรือ ประเทศสมาชิกใน โครงองค์การความร่วมมือโลกอิสลามนะครับ และ ข้อสุดท้ายก็คือขอให้มุสลิมทั่วประเทศร่วมกันละหมาดฮายัต ละหมาดขอพรจากองค์พระผู้เป็นเจ้านะครับในวันศุกร์ที่ ยี่สิบสอง ธันวาคม เวลา สิบห้านาฬิกานะครับพร้อมกันทั่วประเทศ และให้มีการอภิปรายหลังจากละหมาดฮายัตแล้ว เพื่อที่จะสร้างความรู้และความเข้าใจเกี่ยวกับประเด็นมัสยิดอักซอต่อพี่น้องมุสลิมไทยให้มากขึ้น สำหรับแถลงการนะครับแถลงการสำนักจุฬาราชมนตรีสำนักงานคณะกรรมการกลางอิสลามแห่งประเทศไทย สำนักงานคณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดทั่วราชอาณาจักร เรื่องประณามนายโดนัลด์ทรัมป์ กรณียอมรับให้อัลกุดุสหรือเยรูซาเล็มเป็นเมืองหลวงของระบอบไซออนิสต์ สหรัฐอเมริกาได้แสดงบทบาทเป็นตัวกลาง ในการเจรจาเพื่อสันติภาพระหว่างปาเลสไตน์กับอิสราเอลเสมอมา ตั้งแต่มีข้อพิพาทแย่งชิงดินแดนของปาเลสไตน์ โดยระบอบไซออนิสต์ แม้โลกมุสลิมจะรู้ว่าสหรัฐอเมริกาเอนเอียงไปทางอิสราเอลมากกว่าปาเลสไตน์ แต่ก็ยอมให้ดำเนินการไกล่เกลี่ยมาเป็นระยะ ในฐานะที่เป็นชาติมหาอำนาจของโลก กระทั่งถึงวันที่ หก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ ความเหมาะสมที่สหรัฐอเมริกาจะดำเนินบทบาทเป็นผู้ไกล่เกลี่ยเจรจาสันติภาพ ระหว่างปาเลสไตน์กับอิสราเอลก็หมดสิ้นลง เมื่อใดนายโดนัลด์ทรัมป์ประธานาธิบดีแห่งสหรัฐอเมริกา ออกคำประกาศยอมรับให้เมืองอัลกุดุส หรือเยรูซาเล็มเป็นเมืองหลวงของระบอบไซออนิสต์ ซ้ำยังมีแผนการจะย้ายสถานเอกอัครราชทูตสหรัฐอเมริกาไปอยู่ณเมืองอัลกุดุสแห่งนี้ด้วย คำประกาศและแผนการดังกล่าว ทำให้สหรัฐอเมริกาหมดความชอบธรรม ที่จะเป็นตัวกลางในการเจรจาไกล่เกลี่ย ด้วยเหตุผลต่างๆดังต่อไปนี้ หนึ่ง คำประกาศดังกล่าวเท่ากับเป็นการยกดินแดนซึ่งนายโดนัลด์ทรัมป์ และสหรัฐอเมริกาไม่มีสิทธิ์ทางการปกครองใดๆไปให้แก่กลุ่มชนซึ่งไม่มีสิทธิ์ที่จะได้รับเลยแม้แต่ตารางนิ้วเดียว สอง คำประกาศดังกล่าวเท่ากับยอมรับว่า สิ่งที่ระบอบไซออนิสต์ทำกับพี่น้องชาวปาเลสไตน์ซึ่งได้พยายามต่อสู้ปกป้องมาตุภูมิมาโดยตลอด ทั้งการจับกุมคุมขัง การสังหารหมู่การเนรเทศ เป็นสิ่งที่ชอบธรรมตามทัศนะของนายโดนัลด์ทรัมป์ สาม คำประกาศดังกล่าวมิได้ละเมิดสิทธิของชาวปาเลสไตน์เจ้าของดินแดนอัลกุดุสเท่านั้น แต่ยังละเมิดสิทธิของมุสลิมทั่วโลกอีกด้วย เนื่องจากไปยกมัสยิดอัลอักซอ อันเป็นศาสนสถานสำคัญของอิสลามลำดับสาม รองจากมัสยิดอัลฮารอมและมัสยิดอันนบวี ให้ไปอยู่ใต้การปกครองของระบอบไซออนิสต์ซึ่งแสดงท่าทีที่จะทำลายมัสยิดนี้มาโดยตลอด สี่ คำประกาศดังกล่าวขัดแย้งและสวนทางกับมติของคณะมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาติ ที่ สองร้อยสี่สิบสอง สองร้อยห้าสิบสอง สองร้อยหกสิบเจ็ด สี่ร้อยหกสิบห้า ซึ่งมติทั้งหมดนี้เรียกร้องให้อิสราเอลถอนทหารออกจากกรุงเยรูซาเล็มทันทีรวมทั้งให้ยุติการสร้างอาณานิคมชาวยิวในบริเวณดังกล่าวด้วย ห้า คำประกาศดังกล่าวสะท้อนอคติเชิงชาติพันธุ์และเชิงศาสนาของนายโดนัลด์ทรัมป์ที่มีต่อประชาชาติอิสลามอย่างชัดเจน เป็นอคติซึ่งมีแต่จะทำให้ความขัดแย้งรุนแรงมากขึ้น และย่อมไม่อาจยังความสงบสุขแก่ภูมิภาคตามที่ทุกฝ่ายปรารถนาได้ ด้วยเหตุผลทั้งหมดนี้ จึงกล่าวได้ว่าแม้จะเป็นมหาอำนาจ แต่รัฐบาลของนายโดนัลด์ทรัมป์ก็หมดความชอบธรรมที่จะเป็นคนกลางเจรจาไกล่เกลี่ยข้อพิพาทปัญหาปาเลสไตน์ เนื่องจากไม่ได้ใช้ความเป็นมหาอำนาจเพื่อผดุงไว้ซึ่งความเป็นธรรมและมนุษยธรรมแต่อย่างใด กลับใช้อำนาจสนับสนุนความอาธรรมความรุนแรงและการฉ้อฉลมากขึ้น สำนักจุฬาราชมนตรีคณะกรรมการกลางอิสลามแห่งประเทศไทย ในนามมุสลิมไทยทั้งมวล จึงขอเรียกร้องให้รัฐบาลประเทศมุสลิมทั้งหมด เร่งปฏิบัติตามมติของที่ประชุมองค์การความร่วมมืออิสลามหรือ โอ ไอ ซี ซึ่งได้จัดประชุมที่ กรุงอิสตันบูลประเทศตุรกีเมื่อวันที่ สิบสาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ ที่ผ่านมา ขอให้รัฐบาลของทุกประเทศ ในองค์การความร่วมมืออิสลามหรือ โอ ไอ ซี เร่งสร้างเอกภาพและภราดรภาพเพื่อรวมตัวกันพิทักษ์มัสยิดอัลอักซอ และคุ้มครองสิทธิเสรีภาพ ของพี่น้องปาเลสไตน์ โดยให้ถือเป็นวาระแห่งชาติของทุกประเทศ และขอให้ประเทศสมาชิก โอ ไอ ซี ทั้งหมด ร่วมกันสร้างพลังเพื่อทวงดุลอำนาจของสหรัฐอเมริกาหรือชาติอื่นใดที่ทำการละเมิดสิทธิมนุษยชนละเมิดดินแดนและบูรณภาพของประเทศอื่น ขอให้มุสลิมไทยทุกคน ร่วมกันสนับสนุนการต่อสู้ของพี่น้องปาเลสไตน์ในการพิทักษ์คุ้มครองมัสยิดอัลอักซอ โดยถือเป็นหน้าที่สำคัญอย่างหนึ่งของความเป็นมุสลิม ขอให้พี่น้องประชาชนคนอเมริกัน เข้าใจว่ามุสลิมไม่ได้เป็นปฏิปักษ์กับประเทศและประชาชนอเมริกัน แต่เป็นปฏิปักษ์กับความอาธรรม ความฉ้อฉลและการใช้อำนาจในทางมิชอบของรัฐบาลนายโดนัลด์ทรัมป์ อีกทั้งมุสลิมมิใช่ผู้ก่อการร้ายแต่รัฐบาลนายโดนัลด์ทรัมป์กำลังใช้นโยบายสนับสนุนความรุนแรงและการก่อการร้ายของระบอบไซออนิสต์ ขอให้รัฐบาลของทุกประเทศตลอดจนประชาชนทุกกลุ่มทุกคน ร่วมกันพิทักษ์รักษาความเป็นธรรม มนุษยธรรมและการเคารพในสิทธิของกันและกัน มิให้ชาติมหาอำนาจใดเข้ามาทำลายได้ทั้งนี้เพื่อประโยชน์สุขของการอยู่ร่วมกันบนความแตกต่างทางวัฒนธรรมและความเป็นภราดรภาพแห่งมนุษยชาติสืบไป สำนักจุฬาราชมนตรีสำนักงานคณะกรรมการกลางอิสลามแห่งประเทศไทย สำนักงานคณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดทั่วราชอาณาจักร สิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์